สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม โรบอท ครับใน map ของ Anime Vanguards นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสรุปอัปเดตที่เรียกได้ว่าน้อยนิดมากๆแล้วก็อัปเดตแบบทันควันแบบอยู่ดีๆก็ฟ้าผ่ามาเลยครับเปี้ยงอัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง มาเลยนะครับผมก็คืออีเวนต์สุคุนะนะครับซึ่งในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปอัปเดตนะครับผมแล้วก็พาไปดูนะครับว่าวิธีการ evo ขึ้นเป็นสุคุนะนะทำยังไงนะครับแล้วก็ตัวบอสอีเวนต์นั้นมีอะไรให้แลกบ้างนะครับแล้วก็จะมีตัวอีเวนต์มา reroll ด้วยตัวหลักๆแล้วนะจะเป็นเกี่ยวกับบอสอีเวนต์นะครับจะมีอิงกิตบอสอีเวนต์นะครับผมแล้วก็ตัวของสุคุนะบอสอีเวนต์เข้ามานะครับตัวอิงกิตเนี่ยกลับมา rerun แล้วก็ restock ทุกอย่างทำให้คุณสามารถเก็บ reroll ได้นะครับผมในวิดีโอนี้ก็ใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ครับรบกวนนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอตอนนี้อัลกอริทึม YouTube ทำผมแล้วนะครับคนดูหายหมดเลยนะครับผมโอเคมาดูครับว่าจะมีอะไรบ้างแต่แน่นอนครับว่าไม่มีโค้ดนะครับวิดีโอนี้ในอัปเดตนี้ไม่มีโค้ดให้ทุกคนนะครับผมมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคคราวนี้ผมอยู่ในเกมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวของ log ให้ดูนะครับว่ามีอัปเดตอะไรนี่ครับผมนี่คือ log อัปเดตนะครับทุกคนครับตัวของอัปเดตหนึ่งนะครับผมมีสุคุนะเข้ามานะครับผมนี่ครับ King of Curse นะครับผมหรือว่าราชาคำสาปสุคุนะเข้ามาเป็นบอสอีเวนต์ให้เรานั้นเล่นๆนะครับตัวอังกฤษนะครับผมตอนนี้กลับมา rerun นะครับแล้วก็ restock ด้วยนะครับตัวสัตว์ขี่นะครับก็จะเป็นแพนด้านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ฮะแพนด้ามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมตัวบอสสุคุนะนะครับมันจะมีเกจเบรกอยู่นะครับผมถ้าสมมติว่าตัวเกจข้างล่างสุคุนะเนี่ยแตกปุ๊บนะครับผมมันจะติด stun นะครับถมเออนะครับผมเออนะครับถมอะไรเออนะครับเอาง่ายๆคือมันเป็นเกจข้างล่างพอโจมตีไปปุ๊บก็เบรกเรียบร้อย New Achievement ครับผมแล้วก็ Infinite Leaderboard นะครับผมตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัวของโบลี่นั่นเองนะครับแต่ว่าโบลี่เนี่ยผมยังไม่มีให้รีวิวนะครับไม่รู้ว่าใครจะมีติดบอร์ดให้ผมรีวิวไหมก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันแล้วก็การ improvement นะครับหรือว่าการเพิ่มเขาเรียกอะไรทำให้เกมมันดูแบบมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับผม improvement นะเพิ่มเติมก็จะเป็นการทำให้มี dialog ตัวละครขึ้นมานะครับเป็นยังไงมาดูนี่เลยเดินไปคุยปุ๊บ อะขวาขึ้นมาอย่างนี้นี่ เห็นป่ะอันนี้คือ dialog เออเกี่ยวกับเมสมีไหมนี่ไงเห็นป่ะอันนี้คือตัวของ dialog เนาะมันจะขึ้นแบบนี้แบบพวกเวลาเราคุยอย่างเงี้ยจีนอตขึ้นไหม จีนอตก็ขึ้นนี่เห็นปะ นี่นี่ก็ขึ้นอะไรประมาณนี้ตัวต่อไปนะครับผมมันจะเป็นในส่วนของ refurbish นะครับตัว potential ก็คือการปรับใหม่นะครับหลังจากที่เราเข้าไปเล่นนะครับเราเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบขึ้นบอกบอกเลยนะว่าให้เราอ่ากดขึ้นเป็นอะไรนะครับมันจะมีแบบคลิกคลิกแบบปุ๊บก็จะเป็น dialog ขึ้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูมันจะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ dialog เป็น selection คือกรอบขึ้นมานะครับแบบอ่าบอสไกลอะไรงี้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเขา add มานะครับ also add to boss นะครับผมแล้วก็ตัวไกลสุดนะครับอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกดปุ๊บระวังตัว นี่ครับด้านซ้ายนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลย นี่ป่ะมันจะมี first last close เนี่ย weak แล้วก็ boss อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเราสามารถกด R ได้ นี่ประมาณนี้ แต่พอผมไม่เห็น far วะแบบไกลสุดไม่เห็นมีเลย นะไม่มีนะครับ อันนี้ผมดูแล้วนะ ดูให้แล้วไม่มี ต่อมาการจัดการนี่ตรงนี้เราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้ด้วยนี่กด F ขึ้นมาครับ กด F ขึ้นมานี่จะมี first last นี่ครับขึ้นแบบนี้เลยนะฮะผมเรียกได้ว่าเป็นการทำที่ดีนะดูดี มีการ popping ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะครับประมาณนี้ครับอันนี้ แล้วก็ตั้งค่ามีอะไรไหมไม่มีนะไม่มีอะไรใหม่ ทุกอย่างก็คงเป็นเหมือนเดิมหมดเลย นะครับสกงสเกลพร้อมกันเหมือนกันเลย ต่อมาครับในส่วนของ New Unit Filter นะครับผมเราสามารถดูได้แล้วว่าตัวละครนั้นธาตุอะไรเป็นฟิลเตอร์ได้มี Shiny กับ Evo เนี่ยเราสามารถดูได้แล้วนะครับอ่ะเป็นยังไงดูกันเนี่ยฟิลเตอร์ครับกดปุ๊บเห็นปะมันจะมีแบบ Shiny ครับเรามี Shiny กี่ตัวนี่นี่คือ Shiny ของผมเนาะอ่าไม่ปุ๊บอ่ากดออกแล้วเป็น Evo ล่ะ Evo กี่ตัวนี่นี่คือ Evo ทั้งหมดที่ผม Evo นะครับเออประมาณนี้ อ่าเราสามารถดูได้ว่าธาตุอะไรอ่ะผมเอาเป็น Blast แล้วกันตัว Blast ผมก็จะมีประมาณนี้ นะครับเอาเป็นแล้ว Cosmic นี่หรือว่าเราจะเลือกแบบ Cosmic กับ Blast ก็ได้เหมือนกันอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตัวของ filter unit ดีมาก Curse นี่ Curse ประมาณในนี่ฮะทุกคนครับ และนี่ก็คือในส่วนของการเลือกนะครับผมว่าตัวละครอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมที่เราต้องการจะค้นหานะครับประมาณนี้ถ้าสมมติว่าคุณเล่นตัวของทัวร์นาเมนต์เฮ้ยตัวของบอสบอสเออเขาเรียกอะไรทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเป็น Curse นะเราก็เลือก Curse เนี่ย Curse ก็มีประมาณนี้นะเป็น damage หลักอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่คือส่วนของการเลือกนะครับผมต่อมาก็คือ Summon Interface Improve นะครับเราก็จะสามารถอะไรอ่ะเห็น stat ได้แล้วเหรอตอนสุ่ม Animation ออกเด้ สุ่มปุ๊บ เนี่ยนะ มันมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรออันนี้มันหรือมันเพิ่มเพิ่มเข้ามาอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่เป็น hover ขึ้นมานะครับ ก็ดูดีครับ แต่ส่วนตัวผม skip summon ผมชอบสุด <laughs> นะครับผม ต่อมาจะเป็นอะไรครับผม จะเป็น Evo Interface Improve นะครับผม you can switch between material order requirement นะครับผมอ่าโดยจะมีตัวของ take down goal แล้วก็ special condition หรือว่าเงื่อนไขพิเศษนะครับ ก็คือ มันจะอันเนี้ยตัวแรกเลยที่เพิ่มเข้ามา มันก็คือในส่วนของอิตาโดริยูจิ นะครับ มันจะมีตัว material กับ Other Other นี่ก็คือเงื่อนไขอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือต้องใช้ สามหมื่น โกกับคิวอีกประมาณ หกพันหกร้อย คิว ในอนาคตก็จะมีตัวละครที่มันต้องเก็บคิวด้วย แล้วก็ต้องเป็นเงื่อนไขด้วย อย่างเช่นตัวละครอิตาโดริยูจิก็คือต้องฆ่าตัวของ King of Curse นะครับ ก็คือทั้งหมด สิบ ครั้งก็จะได้ อีโว ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ทุกอย่างนี้ก็เหมือนเดิมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือในส่วนของการ improve ของ Evo ต่อมาก็คือตัวของ Feed Interface Improvement นะครับ ตอนนี้เราสามารถกดแล้วก็ใส่กดคลิกขวาเพื่อเพื่อเพิ่มตัว อี เอ็กซ์ พี ให้มอนได้แล้วนะครับ แล้วก็จะบอกได้ว่าไอมอนตัวนี้ใช้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณเท่าไหร่ในการขึ้นเวลนะครับ สมมติว่าผมจะ ให้ตัวนี้กิน ผมก็จะกดคลิกขวาไปเลยนี่ครับเพื่อเพิ่มไปเลยนะครับ คือทุกคนจะเห็นแบบนี้ว่ามันมันเยอะใช่ไหมมัน สามพัน เนี่ย แต่มันเกินนะครับ คือมันเกินแต่มันจะทอนผมขึ้นมา อ่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมรู้ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ก่อนเรงโงคุแล้วกันนี่เรงโงคุผมเห็นไหมห้าสิบผมจะอันนี้ไป คือจริงๆอ่ะที่มันใส่ไปนะเกินนะครับ อ่า ผมจะใส่ตัวนี้ก็ได้ curse ไปก็ได้ เห็นว่ามันเกิน กดคลิกขวา ขึ้นไปปุ๊บมันก็จะใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องมากดย้ำๆแล้วนะครับ กดที่ขวาไปเลย กด feed มันจะขึ้นมาประมาณนี้นี่คือในส่วนของตัวของการ feed interface improvement นี่ดีนะ ตรงนี้ดีผมโคตรชอบเลยตรงนี้ ต่อมาเลยครับผม general improvement นะครับ improvement unit placement key bind นะครับเออแล้วก็มี animation ด้วย add timer daily reward อ๋อโอเค โอเค timer reward ก็คือตรงนี้ครับ เห็นไหมยี่สิบเอ็ดเออแล้วตอนในส่วนของวางนะก็จะ improve นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมรู้สึกได้ว่ามันติดนิ้วมากยิ่งขึ้น แล้วก็กดง่ายมากขึ้นตอนวางตัวละครนะครับ เออ ก็ก็ดีครับ ดูดีดูดี ต่อมาก็จะเป็นเขาเรียก add timer นะครับไอ go shop นะครับ เอ็น พี ซี เออ แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี model highlight นะครับ เมื่อเรายังไม่ได้นะครับ ในกิลกาเมสหรือไอเจนอตนะครับผม ก็คือไอตรงเนี้ยถ้าเรายังไม่ได้เคลม reward เนี่ยมันจะขึ้นเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เนี่ยเห็นปะเห็นปะอันนี้ในกรณีสมมติว่าถ้า G n o t มันมัน J n o t มันแบบว่าเรายังไม่กดรับอ่ะเออมันจะไฮไลท์เหมือนกับกิลกาเมสเลยนะครับ แล้วก็เวลานะครับ ตรงนี้เราสามารถดูได้แล้วว่ามันจะรีเมื่อไหร่ก็คืออีก สิบแปด ชั่วโมงประมาณนี้นะครับเออเราก็ซื้อไว้สมมติว่าผมซื้อไว้ปุ๊บนี่อีก สิบแปด ชั่วโมงมันถึงจะรีอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของร้านค้า แล้วก็จะเป็นอะไรครับอ่าอันนี้จะเป็นก็คือถ้าตัวละครที่มันไม่สามารถ ascension ได้มันจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็เขาเรียก unit interface อะไรอันนี้ให้ดูไปแล้ว unit ระเบิด bonus state อันนี้ทำไปแล้วให้ดูแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไร fix บาบาบา balancing นี่ครับผม scaling นะครับอ่าตัว increase ก็คือตอนนี้ตัว balance ของบอส increase เนี่ยจะยากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเวลของเราเนี่ยมัน หกสิบ ใช่ไหมมันทำให้เออนั่นแหละครับผมก็เล่นนั้นน่าจะแบบได้อยู่แหละ น่าจะไหวอยู่ อันนี้ fix ไม่ต้องสนใจครับช่างมัน นี่คือทั้งหมดนะครับผมทุกคนนี่คือทั้งหมดเลยจริง ๆ มีอะไรอีกที่ต้องให้ดูก็คือต่อมาคือหลายๆคนเนี่ยกำลังจะทำการ evo ตัวของอิตาโดริยูจินะครับถามว่ายูจิเนี่ย evo ยังไงนะครับต้องบอกไว้ตรงนี้นะครับต้องเรียนเลยนะครับให้ทุกคนทราบว่าตัวมันเนี่ยนะครับต้องเอาไปสู้กับซึคุนะนะครับผมไปแค่สกิดนิดเดียวนะครับสามารถย้อนไปดูวิดีโอเดี๋ยวผมขึ้นให้นะวิดีโอนี้ได้นะครับกดไปที่ช่องผมนะครับแล้วก็ไปดูนะครับคือเอาอิตาโดริเนี่ยวางไปปุ๊บอิตาโดริเนี่ยมันจะ boost damage ของมันด้วยเพราะว่าตัว stage เนี่ยมันเป็น stage ของจูรุสึยูจิปกติวางได้ ห้า ตัว แต่พอไปอยู่ใน stage เนี้ยจะวางได้ หนึ่ง ตัว แต่ว่าถ้าอัพตันเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ซึ่งแรงมากเป็นตัวต้นเกมที่ดีเลยแหละถ้าสมมติว่าใครที่เอาไปนะครับเอาไปสกิดสุคุนะให้ได้ สิบ ตัวนะครับสุคุนะเนี่ยที่เป็นบอสก็คือ หนึ่ง รอบมันมี สามสิบ wave สามสิบ wave สุคุนะออก สาม ตัว ถ้าคุณฆ่าสุคุนะสามตัวได้ คุณก็จะนับเป็นสามเนี่ย อันนี้มันใช้ สิบ ใช่ไหม ต้องลงทั้งหมด สี่ รอบ แต่ว่าจะมีคนถามว่าพี่ครับ ผมฆ่าบอสไม่ได้เลย ผมฆ่าได้ สอง ตัวแรก สอง ตัวแรกเนี่ยนะครับผม ผมจะได้แต้มนี้ไหมได้นะครับผม ก็คือคุณก็ลงไป ห้ารอบ ไม่ต้องไม่ต้องจบบอสก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เล่นให้จบ คุณเก็บ takedown เรียบร้อยครับ คุณก็กด evo ปุ๊บ คุณก็ได้แล้วสุคุนะเรียบร้อย นี่สุคุนะมันก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ โป้มถ้าเป็น shiny ก็ผมว่าเฉยๆว่ะ เออ มันจะเป็นเสื้อลายหน่อย มันจะแบบแนวๆแบบเสื้อลายอ่ะ แล้วก็จะมีคนถาม อันนี้ผมขอพูดในส่วนของที่ผมนั้น รู้สึกแล้วกัน คือนิสัยนิสัยของสุคุนะเนี่ย ถ้าเป็น Monarch ดีที่สุด ถ้าเป็น support อิสเรียลถ้าเป็น Monarch ลอง Monarch ไปผมว่า Dead Eye แจ๋วแจ๋วมากเลยนะครับ เพราะว่า Dead Eye เนี่ยมัน damage มันแรงมาก วางได้ สาม ตัวอัพ Dead Eye ปุ้งปุ้งปุ้งกูตัวของสุคุนะผมเคยรีวิวไปแล้วไปดูได้นะครับ ก็มันเป็นตัว multi ที่ดีมากเลยนะครับทุกคนเออแล้วก็มีสถานะผิดปกติที่ทำให้ตัวละครที่ตัวมอนที่มันเป็นเลือดไหลเนี่ยนะครับพอโดนโดนไอเนี่ยตีปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้รับ damage เลือดไหลแรงขึ้นด้วยโอ้โคตรดีเลยคือดีมากตัวแม่งแม่งดีมาก ตัวสุคุนะนะครับมันมีกรอบด้วยใช่ครับทุกคนมีกรอบด้วยครับ ทุกคนดูกรอบ ทุกคนดูกรอบมันโอ้ยโคตรดีเลยอ่ะ แจ๋วจัดเลยอะสุคุนะเป็นตัวเดียวนะตอนนี้ละมั้งถ้าผมเดาคือน่าจะตัวเดียวเพราะว่าตัวอื่นที่ผมวางเนี่ยแม่งไม่มีเลยเนี่ยดูในตัวอื่นเนี่ยไม่เป็นตัวทองเนี่ยไม่เป็นเป็นแค่สุคุนะนี่คือกรอบตัวเดียวในอนาคตน่าจะทำทุกตัวเพราะว่ามันสวยมากครับมันเป็นเป็นอะไรที่สวยมากจริงๆตรงเนี้ยสุดท้ายครับนี่คือสุดท้ายแล้วไม่มีโค้ดนะครับทุกคนไม่ไม่มีโค้ดคือตัวบอสอีเวนต์สุคุนะกับอิงกิตอีเวนต์เนี่ยมันมาใช่ไหมแล้วมันจะมีด้าน shop ด้านขวาล่างอ่าอย่างอีใช่ป่ะทุกคนครับตอนนั้นทุกคนแลก reroll ไปแล้วตอนนี้มันกลับมาให้แลกอีกแล้วครับมันกลับมาให้แลกอีกแล้วก็คือหกสิบห้านี่ตอนสี่เหรียญคุณก็ไปลุยเลยนะครับนี่สุคุนะเหมือนกันนี่สุคุนะก็มีอีกนี่ผมมีอีกเนี่ยโอ้โหดูดิ ฟิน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 คุณสามารถไปฟาร์มทั้งสองอันได้เลยนะใครที่เล่นไปก่อนหน้านี้ด้วยแล้วคุณก็ได้มาอีกแล้วก็ part ตอนนี้ part ตอนนี้มันเวลห้าสิบมีตัวละครมาแล้วครับนี่ ตัวจากเรื่องเดียวกันเลยนะฮะไอเรื่องเดียวกับจูเลียสเลยครับทุกคนเนี่ยเรื่องเดียวกันเลยลองดูกันว่าตัวละครนี้จะเก่งไหมก็รอติดตามกันดูส่วนในวิดีโอนี้ครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าแต่ละอันนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็อ่ามันเป็นอัปเดตเล็กนะครับต้องเข้าใจว่ามันทำมาน้อยมากส่วนอัปเดต หนึ่งจุดห้า ที่จะมาก็รอติดตามกันดูแล้วกันว่าจะมีอะไรมานะครับผมส่วนตัวผมก็ยังคงหวังดังดันดันดัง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 ดันดันดันอยู่นะครับคุณยายของเราก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub นะครับใครที่ไม่ได้กดนะครับอย่าลืมกดด้วยขอคนละไลค์ครับผมไม่เป็นไรหรอกมันฟรีกดให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับบ๊ายบายครับ